วันนี้ผมมีสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมนะครับ ออกโซนพิมพ์วัดระฆังนะครับ นี่ครับดูด้านหน้าครับ ความสวยงามนะครับดูซุ้มซุ้มจะใหญ่หน่อยนะครับ ของโซนวัดระฆังซุ้มจะออกใหญ่ๆหน่อยเนาะ ออกอ้วนๆนะครับ นะครับแล้วก็จะแป้วอีกด้านหนึ่งนะครับแป้วด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะมีหูนะครับมีติ่งหูหู เกือบปะบ่าเลยนะครับ นี่ครับ มีขัดสมาธิ อันนี้มี เส้นเส้นเส้นแซมนะครับเส้นแซมใต้ฐานตรงนี้ สองฐานนี้นะครับอันนี้ฐานแรก จะไม่มีนะครับอันนี้จะเป็น ฐานชั้นล่างสุด นะครับ แล้วก็เกตจะโยไปด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ ด้าน ด้านซ้ายมือของเรานี่แหละครับ ของกล้องเนาะ จะเป็นด้านขวามือของพระจะโยนิดนึง ออกโซนพิมพ์วัดระฆังนะครับ เนื้อหามวลสารก็ ก็มีเม็ดดำเม็ดแดง โซนของวัดระฆังนะครับ ดูขอบตัดนะครับ ขอบตัดด้านนี้ ดูด้านหลังนะครับ พระองค์นี้เหมือนลักษณะมันเหมือนจะมีมีล้างมาบ้างนะครับ แต่ว่าเห็นความเก่าอยู่นะครับ เนื้อออกโซนขาวๆเหลืองๆนะครับ นี่พิมพ์ตัดด้านนี้นะครับ ขอบตัดด้านนี้ก็ เหมือนมี ตัดสองขยักหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะตรงนี้ พิจารณาดูครับ นะครับดูรูปทรงสวยงาม ดูด้านล่างครับ พระน้ำหนักตึงมือดีครับผม ตึงมือมากด้านบนอีกเดี๋ยวผมขึ้นกล้องให้ชมนะครับ นี่ครับดูเนื้อ เนื้อออกโซนเขาเรียกว่าอะไรอะตุ๊บตับหรือเปล่าเนาะ นี่ครับมีเม็ดดำเม็ดแดง นะครับอันนี้ก็มีรอยคราบหน่อยๆดูที่ใบหูครับด้านซ้ายด้านขวา นะครับความคมชัด นะครับของ ดูเกตครับสวยงามด้านนี้แป้วๆหน่อยครับด้านนี้จะ เหมือน พิมพ์ทรงวัดระฆังนะครับ นี่ครับ ชมนะครับขึ้นกล้องดูครับ นี่ครับ ความคมชัดของเส้นแซมก็มีนะครับเนี่ย นี่อย่างที่ผมบอกว่าองค์นี้เหมือนมีล้างมาหน่อยๆครับ นี่ครับ ดูขอบตัดนะครับ นี่ครับมีคราบฟองเต้าหู้ด้วยเนาะ มวลสารก็องค์นี้ก็ไม่ค่อยเยอะแต่ก็ออกโซนวัดระฆังนะครับ นะครับ เนี่ยที่บอกว่าผมบอกว่าด้านหลังก็จะล้างนิดๆ แต่ว่าก็เห็นความสวยอยู่นะครับ นี่มีเม็ดดำมี รอยรู เหมือนเขาเรียกว่าปูไต่แล้วครับ รอยเข็มแล้วก็มี ด้านข้างๆก็จะมี เหมือนรอยล้าวๆไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูครับเผื่อท่านใดชอบครับ องค์นี้ผมแบ่งปันที่ ห้าพัน บาทนะครับ ดูด้านด้านล่างครับ ขอบตัดด้านนี้ที่ผมบอกว่ามันมีสองขยัก นี่ครับ เป็น นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ลองพิจารณาดูครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไลน์และเบอร์โทรเอาไว้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับถ้าสนใจนะครับเปิดเปิดไว้ที่ ห้าพัน บาท สู้ได้เท่าไหร่ก็ลองดูครับไหวเท่าไหร่ก็ลองมาโทรมาสอบถามราคาดู คุยกันดูได้ครับ ง่ายๆครับพระผมเองสบายๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับจะมีพระเครื่องดีๆมาแบ่งกันเรื่อยๆครับผมขอบคุณครับ